มิลเล่มาละ
เอาเว้ย
เธอได้รางวัลอะไรเธอต้องพูดนะเราไม่รู้รางวัลอะไร
อ๋อได้ค่ะให้พูดเลยไหมคะ
รอกล้องแป๊บนึง
เดี๋ยว แต่ต้องขอเร็วนิดนึงเพราะเป็นมิลลี่มีโชว์ต่อ
อ๋อ
แต่ว่าคุยกับน้องสาวได้เลยถ้าอยากให้ยาวๆ
ไปเลยไปอ่ะ
อ่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่
ขอบคุณ
ขอบ
ะ
ค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเย
รางวัล
้ รางวัลออม
รางวัล
Best R&B Artist of the Year นะคะ
of the Year
กับ DREAMGALS ค่ะ
เออยังไงคะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกประกาศชื่อ
เป็นยังไงคะน้องสาว
ตกใจมากค่ะ ไม่คิดว่า เราจะได้รางวัลคือเราไม่ได้เตรียม speech อะไรกันเลยข้างบนเวทีก็เลยจะ
ใช่ ลืม
ลืมหมดเลยค่ะ
ไม่ได้คือคิดว่าอะไรไม่คิดอะไรเลย เมื่อกี้ยังนั่งหาอยู่เลย ก็ลืมขอบคุณค่ายยับค่ะค่ายหนูเอง
ใช่ ต้องขอบคุณค่ายับด้วยนะคะ
ก็ต้องขอบคุณฝากขอบคุณค่ายยับตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ เสียดายที่ฟ้าฟ้าไม่ได้มา
ไม่ได้มา
แล้วก็ shout out to โปรดิวเซอร์เพลงของเราทั้ง
ติดภารกิจ
3 คนนะคะ Spacey Mayo James แล้วก็พี่มิกเพชร
เพชรถูก
ใช่เพชรผมใช่ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบโปรเจกต์นี้มันเป็นเหมือน bomb project เนาะแล้วก็
อ่า
เราก็ไม่ได้คาดคิดเลยว่าทุกคนจะแบบว่าให้การตอบรับดีนี้รวมถึงแบบว่าได้รับรางวัลจาก TOTY ด้วยค่ะ ดีใจมาก ๆ เลย
มันหายเหนื่อยไหมมิลลิ
หายเหนื่อยไหมคะพอแบบประกาศแบบเป็นชื่อเราแล้ว
เฮ้ยแบบเฮ้ย อันนี้คือยังไงคะ
หนูเหนื่อย
อ๋อ
คือแล้วว่าสามคนในการที่มันเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วไปทำงานร่วมกันอ่ะมันมีความแบบยากในการทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าใช่ค่ะ
ถ้ามีข่าวว่าแบบว่าสามคนนี้ไม่กินเส้นกันหรือเปล่าก็ใช่เพราะหนูไม่กินเกาเหลาหนูจะกินเกาเหลาแทนอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ก็มันเหนื่อยเพราะว่าเหมือนแบบว่าเราพยายามจูนหากันให้ได้มากที่สุดเพื่อได้ผลงานออกมาดีที่สุด
เออ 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 ค่ะ
ผลลัพธ์ออกมามันก็ชื่นใจ
เนาะน้องสาว
อ่าค่ะ เสียดายมากเลยถ้าเรามากันครบสามคนเราเคยคิดกันไว้แล้วตั้งแต่ปีที่แล้วว่าเราจะขอบคุณกันแบบประสานเสียง
ใช่ว่าหนูจะพูด หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะเนี่ยมันขาดอีกลายหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ ขาดอีกลายหนึ่ง
มันก็เลยไม่พอดีมันไม่
ใช่หนูเลยขอบคุณแบบนั้นไม่ได้อะ
มันเลยไม่พอดีอ่ะ ดรีมแกวจะเป็น DREAMGALS ไม่ได้ ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไป
ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปนะคะ เนี่ย
โอเคขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตจ้า
Welcome to Star Society.